มันดูแซนวิชราคาเกือบสา0รอบาทค่ะ เราต้องซึมซับค่ะซึมซับซึมซับค่ะซึมซับซึมซับนะคะก็ตื่นเต้นมากเลยค่ะนี่ก็เป็นครั้งแรกในชีวิตที่มาแถบยุโรปนะคะก็ให้ทุกคนช่วยชมค่ะโฮไอเฟลเลนมากล่องดี <ini> นะคะก็สังเกตได้มีนักท่องเที่ยวหลายคนถ่ายรูปกันชอบอยากจะมีรูปกับเขาบ้างยังไงก็ขอสักช็อตได้ไหมคะขอแหลมๆนะคะเอาให้เห็นยอดค่ะเห็นยอดค่ะพร้อมแล้วนึงส่งซึมยี่ เด็กที่ไหนวิ่งมข,ข่อยทีนึงข่อยทีน,น<อ>เยเ่้ตอนนี้นะคะสองก็มาอยู่ด้านใต้ของหอ e <ocalyptic> ไอเฟ,ฟลแล้วดูอยู่ด้านใต้เลยตรงกลางเลยค่ะ <jag S 1> ซึ่งนี่เป็นครั้งแรกในชีวิตนะคะที่ได้เห็น H e <EN> หอไอเฟลระยะเผาขนแบบนี้ ชีวิตเทนต์ตนรูปถ่ายมาได้ตลอดเลยตื่นเต้นค่ะซึ่งที่นี่เนี่ยก็เป็นสถานที่ท่องเที่ยวที่จะมีนะักท่องเที่ยวมาจากทั่วทุกมุมโลกเลยค่ะสังเกตได้จากรอบๆนะคะที่มีนะักท่องเที่ยวหน้าตาหลายสัญชาติและดูวารายตีสุดๆเลยนะคะอันนี้เนียนเนียนให้ดูรอบๆนะคะก็นั่นแหละค่ะซึ่งถ้าเกิดเพื่อนๆคนไหนนะคะถ้าเดินทางมาที่นี่เนี่ยจริงๆเราสามารถขึ้นไปด้านบนได้นะคะไปชมวิวด้านบนได้แต่ว่าอาจจะต้องมีค่าใช้จ่ายในการเสียตังคนะอย่างที่เห็นได้อย่างตรงนู้นตรงนู้นตรงนู้นเห็นไหมคะจะมีลี ฟ์ค่ะมีลิฟต์แล้วก็ต้องต่อแถวตรงนั้นนะคะขึ้นไปข้างบนนะคะก็ต้องเสียตังค่ะเพราะฉะนั้นแล้ววันนี้เราก็จะไม่ขึ้นค่ะเพราะว่าซบต้องประหยัดตังนะคะเพราะว่ากินข้าวที่นี่เนี่ยแพงมากยังไงก็แล้วแต่ค่ะขอชื่นใจอีกทีนึงเราอยู่นี่แล้วหอไอเฟลมาซื้อของกินค่ะหิวแล้วค่ะหิวมากซื้อที่หอไอเฟลค่ะ ีได้มดาแล้วค่ะแซนด์วิชที่รอคอยนะคะแซนด์วิชอันนี้เนี่ยคืออันนี้ค่ะนี่ยังไม่ได้เห็นข้างในนะคะแต่ว่าในรูปเนี่ยหน้าตาเป็นอย่างนี้นะคะราคาเนี่ย6.5ยูโรค่ะก็ตีเป็นเงินไทย6.5คูณ40ก็464 24.5 24ตีว่าประมาณเกือบ300บาทโอ้พระเจ้าจริงเหรอทุกคนตกใจเดี๋ยวเนดะี๋ยวเราเดินหลบหลบมาตรงนี้หน่อยไหม มัดูแซนด์วิชราคาเกือบ300บาทค่ะจะบอกก่อนว่า6ยูโรสำหรับที่นี่เนี่ยถือว่าเป็นราคารับได้นะคะเพราะว่าปกติเนี่บางทีกิน10กว่ายูโรอะไรอย่างนั้นเลยเพราะฉะนั้นมาดูกันค่ะหนึ่งสองสามเชิญโรนค่ะเดี๋ยวนะคะนี่ความพิเศษมันอยู่ตรงนี้ค่ะขนมปังตรงนี้มีชีสเซ็นไหมชีสทรงชีสใกล้ๆเป็นชีสที่เผาเกรียมจนไหมอย่างพอดี <S <S อ๋อ แล้วด้านในล่ะคะด้านในก็มีแฮมแล้วก็มีชีสค่ะเพราะฉะนั้นเพื่อเือการเสียเวลาเรามาลองม่มเลยหนึ่นนสงสองสามอืมออได้ยินเสียงกรอบไหมอร่อยมากแต่ควรจะรู้สึกอร่อยเพราะมันทั้งสองร้อยกว่าบาท <laughs> ำเจ๋งมากเลยลชิ้นใหญ่มากค่ะดูสิใหญ่หนมปังใหญ่กว่าบ้านเราเนาะรู้สึกไหมมันมันดูใหญ่เนาะมันดูใหญ่มันดูใหญ่ใญชน่น้าเลยนี่ข้างในก็เป็นชีสชีส,ชสและแฮมเน,น,น้นเน้นยำหย่ำเยอยุอ้ยเกือบร้อยสองร้อยหกสิบฉันจะดูแลเธออย่างดีสองร้อยหกสิบบาทกับแซนด์วิชที่ห่อไอเฟลค่ะท่านผู้ชมคะเอาเลยงั้เนเดี๋ยวซอฟขอตัวทานก่อนนะคะแล้วเดี๋ยวเราจะไปเที่ยวที่ไหนกันต่อเดี๋ยวเราไปดูกัน เียตอนนี้นะคะสอวก็นั่งอยู่บนรถบัสค่ะเป็นรถบัสทัวร์รอบเมืองนะคะซึ่ง รถบัสที่นี่เก๋มากเพราะมันเปิดประทวนค่ะนี่คือซอฟนั่งอยู่บนชั้น2นะคะอย่างที่เห็นได้มันเปิดโล่งมากนะคะแล้วก็อากาศเนี่ยเย็นค่ะยืนเฉยเยก็เย็นแล้วอะแล้วพอยืนไอ้พอนั่งบนรถชั้น2อีกเนี่ยเริ่มรู้สึกว่ามันเย็นกว่าเดิมมันหนาวเลยแหละสำหรับรถบัสคันนี้นะคะเขาก็ออกแบบมาให้ขับวนไปรอบๆในเมืองนะคะแล้วถ้าเราสนใจตรงไหนเนี่ยเราก็แค่บอกค่ะแล้วเราก็เดินลงไปเที่ยวตรงนั้นได้เลยเสร็จแล้วก็กลับมาที่เดิมล้วก็ขึ้นรถบัสรอบเมืองต่อได้ Oh, <muchas> ะะห้างสรรพสินค้าที่นี่เนี่ยขึ้นชื่อว่าอารมณ์แบบเหมือนพารากอนบ้านเราค่ะที่จะเป็นห้างสรรพสินค้าที่รวบรวมสินค้าแบรนด์เนมหลายแบรนด์เนมมากอาจจะไม่ครบทุกแบรนด์แต่ว่าส่วนมากก็จะอยู่ที่นี่นะคะสําหรับใครที่เป็นขาช็อปเนี่ยห้ามพลาดเลยที่นี่นะคะทั้าง,งั้น่อไม่เป็นการเสียเวลานะคะถ้าทุกคนพร้อมแล้วซอกก็อยากจะรู้ค่ะว่าด้านในห้างเนี่ยจะเป็นยังไงถ้าพร้อมแล้วเราตามเข้ามาดูกัน มาเที่ยวฝรั่งเศสนะคะมาปารีสอบเจอสิ่งที่น่าสนใจค่ะที่นี่ก็มีตุ๊กตุ๊กเรียวตุ๊กตุ๊กก็เห็นไหมคะเขาเขียนเลยว่าตุ๊กตุ๊กทียูเคทียูเคนะคะตุ๊กตุ๊กค่ะเฮ้อเราควรจะภูมิใจตุ๊กตุ๊กไทยดังไปไกลทั่วโลกนะคะก็แต่คนที่นี่ตื่นเต้นมากเลยดูสินักท่องเที่ยวเขาตื่นเต้นนะคะนี่พี่พี่ทัวร์จีนใช่ไหมบอกพี่ทัวร์จีนว่าถ้าถ้าอยากจะนั่งตุ๊กตุ๊กมาประเทศไทยดีกว่านะเรา เดียวเทศาอาละค่ะ,ะแล้วตอนนี้นะคะซอสก็กำลังจะพาทุกคนนะคะไปนั่งเรือล่องแม่น้ำแซนนะคะชมเขาเรียกว่าอะไรนะทัศนียภาพรอบๆเมืองปารีสนะคะนี่เลยถ้าเรืออยู่ฝั่งนี้ค่ะนี่นี่นี่เราจะมาขึ้นเรือกันตรงนี้นะคะแล้วเดี๋ยวยังไงเราไปดูกันว่าวิวทิวทัศนร์รอบๆเมืองปารีสเนี่ยจะเป็นยังไงอยู่บนเรือแล้วค่ะเดี๋ยวตอนนี้นะคะเราก็จะรอเรือออกแล่นนะคะอยากจะบอกค่ะว่าซอสหิวข้าวยังไม่ได้ทานข้าวก็เลยซื้อมากินบนเรือ คือซื้อมาสําหรับ6คนค่ะแล้วซึ่งซอฟหยิบมาทั้งถาดเลยค่ะแล้วก็คือเจ้าหน้าที่อนุญาตนะคะซอฟถามแต้ว่าแคน I เ a k e a ฟู้ดใช่ไหมคะเขาก็บอกเออได้ไเอามาเลยเขาก็เลยให้มาทั้งถาดเลยค่ะแล้วปรากฏว่าคนบนเรือเนี่ยหิวกันทั้งเรือเลยค่ะก็เลยว่าอาจจะขายต่ออะไรเก่งกำไรนะคะยังไงก็เดี๋ยวเรารอดูวิวกันนะคะ ด้วกันเนี่ยก็คือถนนชองเอลิเซ่ค่ะหรือถนนชองเซลิเซ่นะคะเป็นถนนที่สวยที่สุดใครมาต้อง้ามพลาดแล้ที่สําคัญที่เรายืนอยู่ตรงนี้เนี่ยเรายืนอยู่ด้านหน้านี่เลยประตูชัยค่ะเป็นประตูชัยที่ใหญ่มากค่ะของจริงในชีวิตแล้วขนลุกสู้เลยและที่สําคัญอีกหนึ่งอย่างที่สําคัญมากๆเลยนะคะเพื่อนๆทราบไหมคะว่าที่ดินบริเวณนี้เนี่ยเป็นที่ดินที่มีมูลค่าแพงอันดับต้นๆของโลกเลย ที่ที่ซอฟอยืนอยู่เนี่ยตกตารางเมตรละ5700 0ดอลลร์ค่ะไม่ใช่บาทไทยนะคะดอลลร์ลองคำนวณ5700 0ดอลลร์ก็ตารางเมตรละ1ล้าน8แสนบาทค่ะ <c oughs> เน้นว่าแค่ตารางเมตรนะคะเพราะฉะนั้นแล้วไหนๆเรามาถึงจะเดอะซอฟขอเตรียมความพร้อมด้วยของกินและ <c oughs> นี่เลยค่ะ้าอีตารางเมตรละล้านแปดใช่ไหม ขอมันตารางหนึ่งแล้วกันนะคะขอเสบมาตรงนี้ร้านเป็ดขออยู่กับร้านเป็ดให้นานกว่านี้นะคะแล้วก็นี่เลยค่ะกินไปก็ชมวิวด้านหลังนะคะนี่ซอฟอยู่กับนูเทลล่าค่ะกล้วยเป็นเคลปฟินมากเลยมันฟันไปเลยนี่เราอยู่บนที่ดินี่แพงอันดับต้นๆของโลกเดียบสิครับซึมซับค่ซึมซัซซซซซซเบเกมแพงมาก นี่หนึ่งตารางเมตรใช่ไหมคะขอ<ฮ><ฮ>อีกหนึ่งตาราง <c oughs> นี่ซบเยอบที่สามล้านกว่าบาทแล้วนะเลย <c oughs> เอาละคะ่ะถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวซบขอตัวทานก่อนนะคะแล้วเดี๋ยวยังไงเราจะไปเที่ยวที่ไหนกันต่อเนี่ยเดี๋ยวเล่าดูกัน